เขาย่างกันสองคนกับสารแน่อยากไปย่างใกล้เขานอนนั่นอีเจจ้อยน้อยๆนะ เขาเป็นดูคู่หูดูโอ้ก็อยากย่างใกล้เขาเด้
อย่าถ่ายตูดเขาบอกว่าห้ามถ่ายตูด อย่าถ่ายข้างหลัง
เอากูถ่ายเบื้องหลังมึงเนาะ
เขาบอกให้ถ่ายข้างหน้า กูเดิน
เกาะค่อยๆก็ได้นะพี่ขวัญน่ะสะกิดนิดเดียวก็ล้มแล้วนั่น <laughs> อย่าเอางวงฟาดพี่ขวัญนะ <laughs> หลังจากกินอิ่มแล้วกินอะไรมาเมื่อกี้
กินแม็ก
กินอิ่มแล้วพากันเดินเอารถจอดนู่นแหละเดินมาเบิร์นน้ำหนักออกมันจะได้กินได้อีกตอนเย็น มาอีกแล้วมองเก้า ลืมซื้อหูฟังให้ลูกมึงไม่ต้องแล้วกูซื้อแล้ววันเนี้ยหูฟังนะ
กินแล้วก็อันนี้อีกอาหารฝรั่ง
มันกินไม่อยู่ท้องหรอกกินแค่นั้นแหละอิ่มปากแต่ว่ามันเดี๋ยวก็แป๊บเดียวเดี๋ยวยามไปซื้อของก่อน คุณหลอกดาวสองแม่ลูกไปไหนวะ รถจอด โอ้ยอีคุณหลอกดาว มาเอาสิซื้อแล้วซับเวย์น่ะ ขวัญมันอยากชิมซับเวย์พอไปซื้อแล้วโอ้ไม่เอาแล้วป้า อีบีบีบอกคุณหลอกดาว ศัพท์ของวัยรุ่นเขาบอกคุณหลอกดาวก็หมายประมาณว่าเธอหลอกฉัน เดินมาสูบก็ได้ สูบตามถนนก็ได้โอ้ย ดูพี่เลี้ยงมันพากันไปสูบบุหรี่กลัวปอดไม่ได้ทำงาน
ป้าไปกินซาบิเกตปะ
กินซันวิเกนร้านไหน
อ่ะแม็กก็
อ๋อไปไม่กินแม็กนี่ไงแม็กซันวิเกนโอไปงั้นไปกินแม็กซันวิเกนเขาไม่กินแม็กนี่เดินขึ้นรถเร็วๆ เออมา เร็วๆขึ้นรถ คุณหลอกดาวแล้วน่ะ <laughs> ถือไปคุณหลอกดาวเอาให้มันถือ กินนี่ไม่ได้เหรอลูกหรือไปกินซันวิเกนกินนี่มันไม่แออัดนะคนไม่เยอะ
มันแออัดนะ
ตรงนี้คนไม่เยอะไปกินกับแม่
เยอะมัน
เอาไปเอาที่หนูสบายใจไปจะขึ้นก็ต้องตีนถีบมันก่อนละรถน่ะ เปิดประตูสิป้าจะขึ้น
คุณใจอยู่กับแม่ก็
อ้าวกุญแจมาสิ มึงก็เดินอยู่นั่นแหละไม่มีกุญแจจะไปได้ไง ขวัญสิกินเป็นเพื่อนเลยหลอกซื้อแล้วคุณหลอกดาว เออไม่เป็นไรหรอกแล้วเดินเดินแล้วก็ย่อยเดี๋ยวก็แบ่งกันกินสี่คนหารกันให้หมดนั่นน่ะ บิแบ่งให้ปักให้นะพินไปน้ำคนละครึ่งจัดการไปเลยช่วยหลานไปมันกินไม่หมดหรอก
กินไม่ยังได้บอกจะกินไม่กินแล้ว
ให้พี่ขวัญไปครึ่งหนึ่ง ใครบอกให้หลอกดาว หลอกดาวแล้วก็ช่วยดาวกิน <laughs> เอานี่กระดาษนี่ถุงนี่กระดาษอยู่ในนี้ เอาอีนี่หยิบไปนั่นออก ซอสเป็นไง ไม่โอ เป็นไงลูกซอส พอได้อยู่ใช่ไหม พอกินได้แต่ว่าไม่อิ่มไม่หิวไม่เอาไม่แซ่บสมใจปรารถนา นี่เอานี่ทิ้ง160 บาท ทีนี้รู้แล้วนะ กินแฮมเบอร์เกอร์ดีกว่านะ แม่งไปไหนเอากระดาษ อ่ะ อุ้ยแม่ล่วงอุ้ยแม่ล่วงโทษที แต่ขนมปังมันหอมนะธัญพืช ขนมปังค่อยเลือกเอาไงลูกว่าเราจะเอาขนมปังแบบไหน
เมล็ดทานตะวันนะ
นู่นมาแล้ว คุณหลอกดาวไปเอาซอสมะเขือเทศ โอ้เขาไปเอาอุปกรณ์มาให้เสร็จสับเลยนุ่น เขาแม่ลูกกันเนาะดูเขาใส่เสื้อผ้าสิเหมือนเขานัดกันเลย เอากลับบ้านเลยดีไหม มากี่คนนะเอาหลอดมาหอบนึงอ่ะ
ไม่หรอก
<laughs> นั่นน่ะขอกันนะพินเนี่ยกระดาษ มา นี่
สาไปเอากระดาษแล้วเนี่ย จะหลอกให้กันกินอีก
คิดว่าจะรอดเหรอ
ไม่หนู
เอาไปหมดเลยยกให้หมดเลยทั้งกระดาษนั่นแหละ
ทำไมซอสมันเล็ก
มันร้อนจริงๆนะวันนี้เนาะ เสร็จนี่จะไปซื้อของที่ดอลลาร์ก่อนไหม
มันเล็กมาก ทำไมมันเล็กจัง
อะไร
ซอสเล็ก
แล้วแต่เราจะเอาไหม
ถ้วยไง
มันกี่โมงแล้วอ่ะมันอาจจะบ่าย 3แล้วนะ
โอ้ยมันทัน เพิ่งเที่ยงเองของเราได้คิวที่เท่าไหร่อันนี้เราสั่ง มีแฮมเบอร์เกอร์ มี ไก่ wing chicken แฮมเบอร์เกอร์ให้คุณน้องขวัญให้บีบีแม่มันสองคนนี่กินแน chicken wing เพราะว่ากินข้าวมาแน่แล้วนะเลยบอกไปหิวปานใดเดี๋ยวจะได้เอาเงินให้แม่พินก่อนได้นี่